เราจะทำให้จิตดวงนี้จากที่เป็นจิตอวิชชากลายเป็นจิตที่มีองค์ปัญญาได้ยังไง ตอนนี้พวกเราทั้งหลายเป็นจิตอวิชชาอยู่ เป็นจิตที่ยัง ไม่รู้แจ้ง ยังไม่รู้จักตัวเองว่าตัวเองเป็นธาตุบริสุทธิ์นั่นเอง ยังไปหลงสำคัญว่าพวกเราเป็นมนุษย์ ยังไปหลงสำคัญว่าเสียงที่พูดนี้เรากำลังพูด เรากำลังคิดในใจมีแต่เราทั้งนั้นแหละที่คิดเรานึกเรามีอารมณ์เราพอใจเราไม่พอใจ เราจำได้เรารู้มันมีเราถือครองอาการทั้งหลาย ทั้งรูปและนามเราถือครองมันหมดเลยนี่คืออวิชชาหมดเลย นั่นหมายความว่า ตราบใดก็ตามที่เรายังสำคัญว่ารูปและนามเป็นเรา คือยังมีเราอยู่บนโลกใบนี้ ยังเชื่อว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ย หรือยังเชื่อว่าเรารู้แล้วเราเข้าใจมีเราทั้งนั้นเลยเนี่ย นั่นแหละอวิชชาหมดเลย จริงๆแล้วนี่การบรรลุธรรมนี่ มันบรรลุได้ ด้วยลักษณะที่เรียกว่ามีอยู่5วิธี ก็คือการฟังธรรม การสอนการโยนิโสการท่องเสียงดังๆแล้วก็การที่พวกเราไปหาที่สงบก่อนเพื่ออาศัยความสงบมาช่วย เป็นบาทฐานในการเห็นธรรมอีกทีหนึ่ง5ลักษณะนี้เป็นเหตุให้บรรลุธรรมเรียกว่าจิตมันจะแปรสภาพกลายเป็นองค์ปัญญานะ การแปรสภาพจิตอวิชชากลายเป็นจิตที่มีองค์ปัญญาก็คือจบกิจนั่นเอง มันแปรสภาพ ด้วยเหตุแค่นี้เลยนี่พระอาจารย์ขอพูดเป็น2ลักษณะนี้นะแต่โดยแท้จริงก็คือตัวฟังธรรมมาแหละเลือดสุดแล้วแต่ขอพูดในเชิงที่แบบ2ลักษณะเพื่อเราเข้าใจชัดๆเข้าใจที่มาที่ไปย้อนอดีตไปหมดเลย ลักษณะแบบที่1เป็นลักษณะที่ เกิดขึ้นในกรณีที่พวกเราไม่มีปราชญ์ผู้มีปัญญามาสอน อันนี้ฟังให้ดีนะ ในกรณีที่พวกเราไม่มีปราชญ์ผู้มีปัญญามาสอนมีพุทธะเป็นต้น เมื่อไม่มีพุทธะหรือปราชญ์ผู้ที่แตกฉานมาสอนพวกเราต้องทำยังไง พวกเราจะต้อง รู้เอง พยายามเรียนรู้เองถูกไหม พยายามที่จะรู้ความจริงว่ารูปและนามไม่ใช่เราได้ยังไงดังที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน เราจะต้องเห็นว่ารูปและนามเป็นอนัตตา ประเด็นคือตรงนี้เลยรูปและนามเป็นอนัตตา อ่ะอันดับแรก มันวุ่นวายเหลือเกินโลกใบนี้ ไปหาที่วิเวกอยู่จะบวชหรือไม่บวชไม่ใช่ประเด็นก็คือเข้าป่า เอารูปแบบที่มีอยู่ก่อนเท่าที่พวกเรารู้จักกันบนโลกใบนี้คือ พราหมณ์ทั้งหลายเขาก็นั่งแต่บำเพ็ญตบะ เราก็เลยอ่ะบำเพ็ญตบะตามเขาเราไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรแต่เขาบอกว่านี่แหละวิธีนี้ทำให้จิตสงบ เราก็ไปทำสงบแต่มันไม่รู้ว่าจะพ้นยังไงเหมือนกันแต่ไปทำตามก่อน การบำเพ็ญตบะพวกเราเรียกว่าสมถะ ก็ไปฝึกเพื่อจะให้จิตสงบด้วยรูปแบบแห่งสมถกรรมฐาน40กอง มีคำบริกรรมเป็นต้นหรือดูลมเป็นต้นหรือดู อาการใดอาการหนึ่งเป็นต้นอยู่กับอาการเดียวอยู่กับสิ่งเดียวเข้าใจนะ ก็ไปลองผิดลองถูกเสียเวลามา30 ปี ได้ความตั้งมั่นแล้วก็สงบลงไปด้วย มันมีความตั้งมั่น แล้วก็สงบได้เร็ว แต่ มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพ้นได้ไงหามีแต่วิธีการคือสงบไว้ก่อน แล้วมันไม่คิดอะไรดี ทุกครั้งที่ออกจากความสงบพยายามดูอาการ ดูอาการแล้วมันวุ่นวายเข้าไปอยู่ความสงบอีกแล้วจิตมันคุ้นชินกับการวิ่งเข้าสู่ความสงบมันไม่เคยออกมาพิจารณาธรรมจริงมันคุ้นชินกับการเข้าไปสงบอย่างเดียวมันขี้เกียจพิจารณา เป็นจิตที่ขาดปัญญาเดินปัญญาไม่เป็นแล้วเนี่ย ทำยังไงก็เดินปัญญาไม่ได้มีแต่จะเข้าสู่ความสงบอย่างเดียว สุดท้ายก็ติด อยู่ตรงนั้นแหละไม่ได้อะไรเลยหลงอยู่ในอารมณ์สงบพวกเราดูนะหลงอยู่ในอารมณ์สงบ แล้วก็ติดอยู่นั้นนานแสนนานจนวันหนึ่งเจอผู้ที่ทำเหมือนกันกับเราแหละแล้วท่านก็มาแนะนำ ว่าพิจารณารูปนามเป็นอนัตตาสิ พิจารณายังไงทีเนี้ย ก็ดูร่างกายสิ ดูร่างกาย หลังจากที่ออกจากความสงบพิจารณาดูร่างกายนี้ มันเป็นอสุภะ เพ่งจนกว่าจะเห็นว่ามันเป็นของเน่าเหม็น เห็นมันเป็นอสุภะ เห็นตั้งแต่ตอนมีชีวิตค่อยๆแก่ค่อยๆเสื่อมค่อยๆเน่าเปื่อยไปเรื่อยจนเหลือแต่กระดูกจนสลายไปหมดเกลี้ยงพิจารณาแบบนี้บ่อยๆจนมันหน่ายจากร่างกายก่อนนะ ก็เลยเริ่มหัดตามที่ รุ่นพี่เขาแนะนำมา ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละก็ทำตามอย่างเดียวเสียเวลาไปอีก12 ปี ทำแบบนี้คล่องมากแล้วแต่มันก็ไม่เห็นได้อะไรเลยมันยังมีอารมณ์มีความรู้สึกเหมือนเดิมทำไงดี ก็เสียเวลาอยู่นี่เราไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน ก็เข้าสู่ความสงบ แล้วก็มองอะไรเพ่งอะไรมันก็สลายมันก็เห็นว่าเป็นของเน่าเปื่อยเน่าเหม็น ก็ไม่รู้เหมือนกันคืออะไร เห็นไหมพวกเราเข้าใจไหม มันไม่มีใครสอนนะ มันไม่มีใครสอนเข้าใจนะ เริ่มต้นไม่มีใครสอนต้องลองเองต้องผิดต้องถูกเสียเวลามากเหนื่อยมากเอาชีวิตเข้าแลกทั้งนั้นนะ สุดท้ายก็เสียชีวิตก่อนเยอะมากรอดมันน้อยมาก แต่ส่วนมากก็เป็นบ้าเยอะมากด้วย แล้วก็หลอนเยอะมากสุดท้ายก็ เพี้ยนเยอะมากด้วยเช่นกัน ทีนี้ต่ออันนี้คือลองผิดลองถูกนี่คือไม่มีปัญญานะนี่คือในเคสที่ไม่มีปราชญ์มาสอนนะ นี่แบบนี้เยอะมากแล้วก็เน้นแต่บำเพ็ญตบะนั่นแหละ เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ปัญญาอะไรเลยไม่รู้จะพิจารณายังไงเพราะไม่มีใครสอนไม่รู้จะเริ่มยังไงรู้แต่ว่าต้องทำแบบนี้แหละแล้วมันคลายออก